เคยไหม เขียนคอนเทนต์แทบตาย แต่ไม่มีใครสนใจ ผมเจอมาเยอะ เมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนั้นแหละ เขียนเขียนคิดว่าดี สุดท้ายเงียบกริบ รู้ไหมว่าทำไม เพราะเราไม่ได้ฟังเสียงหัวใจกลุ่มเป้าหมายของเรา การเขียนไม่ใช่แค่การพิมพ์สิ่งที่เราอยากบอก แต่มันคือการพูดในสิ่งที่เขาอยากฟัง ลองคิดดูนะ คุณจะจีบสาว คุณจะพูดเรื่องที่คุณสนใจ หรือเรื่องที่เธออยากฟัง แน่นอนต้องเป็นเรื่องที่เธออยากฟัง การตลาดก็เหมือนกัน การเขียนก็เหมือนกัน หลายคนพลาดตรงนี้ คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองรู้ดี แต่สุดท้ายคอนเทนต์ก็เหมือนอาหารที่ไม่อร่อย ใครจะอยากกิน แล้วเราจะฟังเสียงหัวใจกลุ่มเป้าหมายได้ยังไง ง่ายมาก หนึ่ง. สำรวจไปดูซิว่าเขาคุยอะไรกันในกลุ่ม ในคอมเมนต์ ในรีวิวสินค้า สอง. ถาม ถามตรงๆเลย ถามในสตอรี่ ถามในโพล ถามใน ดี เอ็ม สาม. สังเกต สังเกตปัญหาที่เขาเจอ สังเกตความต้องการที่เขาซ่อนไว้ จำไว้นะ คอนเทนต์ที่ดีไม่ใช่คอนเทนต์ที่เราคิดว่าดี แต่มันคือคอนเทนต์ที่แก้ปัญหาให้เขาได้ มันคือคอนเทนต์ที่ตอบคำถามในใจเขาได้ มันคือคอนเทนต์ที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ ถ้าคุณอยากเขียนคอนเทนต์ที่คนอ่านแล้วร้องว้าว ถ้าคุณอยากเขียนคอนเทนต์ที่คนแชร์แล้วบอกต่อ ถ้าคุณอยากเขียนคอนเทนต์ที่เปลี่ยนคนอ่านให้กลายเป็นลูกค้า ฟังเสียงหัวใจกลุ่มเป้าหมายก่อนเขียน นี่คือเคล็ดลับที่ผมใช้และมันเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมจะเอาเคล็ดลับดีๆ แบบนี้มาแชร์ให้ฟังอีก แล้วเจอกันใหม่ครับ